สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Country Show ครับก็สำหรับในคลิปนี้ครับก็เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับตัวสิ่งที่เรียกว่า Cell Broadcast นะครับผมก็อันนี้เนี่ยแล้วหลายๆท่านน่าจะติดตามข่าวสารในบ้านเมืองของเรามาบ้างแล้วนะครับก็เป็นเรื่องของก่อการร้ายนะมีเหตุกราดยิงอะไรตรงนี้ก็เขาก็มีการพูดถึงเรื่องระบบการส่งข้อความแบบฉุกเฉินแบบ Cell Broadcast ขึ้นมานะครับผมว่ามันว่าเขาจะมีการทำรูปมืออะไรกันแล้วนี่ก็อันนั้นก็เป็นข่าวที่ออกมานะครับผมก็ในวิดีโอนี้เนี่ยเราก็จะมาทำความรู้จักกับตัวการรับส่งข้อความแบบ Cell Broadcast กันนะว่ามันเป็นยังไงแล้วก็มันมีวิธีการอย่างไรแล้วก็จุดเด่นของตัว Cell Broadcast ที่ นำมาใช้กับระบบแจ้งเตือนอะไรพวกนี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับทีนี้เนี่ย จุดเริ่มต้นเนี่ยเราก็ต้องดูก่อนว่า Cell Broadcast มันคืออะไรนะครับผมก็เรามาเริ่มกันเลยก็เป็น Cell Broadcast เนี่ยมันเป็นวิธีการส่งข้อความนะไปยังโทรศัพท์มือถือเหมือนกับ SMS นี่แหละครับผมแต่มันเป็นการส่งข้อความแบบ จากผู้ส่งคนเดียวนะไปยังมือถือหลายๆเครื่องในเวลาเดียวกันพร้อมๆกันเลยทีเดียวนะครับโดยมาตรฐานในการส่งข้อความแบบ Cell Broadcast เนี่ยมันเป็นมาตรฐานของเครือข่ายมือถือระบบทั่วๆไปเลยนะตั้งแต่ 2G ไปจนถึงระบบ 5G ที่เรา ใช้กันอยู่ในทุกๆวันนี้นะครับผมโดยการส่งข้อความแบบ Cell Broadcast เนี่ยเขาก็มีชื่อว่า SMSCB นะหรือ CBSMS นะครับผมก็หลายคนอาจจะอันเนี้ยเดี๋ยวมันก็จะเริ่มงงแล้วนะครับว่าอ้าวแล้ว Cell Broadcast มันจะเป็น SMS ได้ยังไงนะครับผมซึ่งในตัว Cell Broadcast หรือ SMSCB เนี่ยมันมีวิธีการส่งที่ไม่เหมือนกันกับ SMS ที่เราใช้กันอยู่ในโทรศัพท์มือถือในทุกวันนี้นะครับผมโดยจะต่างกันตรงที่ว่าการส่งข้อความแบบ Cell Broadcast เนี่ยจะส่งข้อความจากหนึ่งที่ จุดต้นกำเนิดเนี่ยไปยัง เครื่องปลายทางได้หลายๆเครื่องในเวลาเดียวกันแล้วก็เราสามารถที่จะกำหนดจุดในการส่งข้อความไปยังปลายทางนั้นได้นะครับผมซึ่งแตกต่างกับตัว SMS ตรงที่ว่า SMS เนี่ยเราจะต้องส่งไปยังเป้าหมายเพียงแค่คนเดียวนะครับผมก็คือเราจะต้องระบุหมายเลขโทรศัพท์ลงไปว่าจะส่ง SMS ไปหาใครนะครับแต่ Cell Broadcast เนี่ยไม่ต้องนะครับผมก็ส่งไปยัง ตัวกระจายสัญญาณแล้วก็มันก็จะรับทุกเครื่องเลยนะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับก็นี้ก็จะเป็นในเรื่องของ Cell Broadcast แล้วก็ตัว SMS นะครับผมทีนี้เนี่ยเราก็มาเริ่มต้นกันนะครับว่าจุดเริ่มต้นของการส่งข้อความแบบ Cell Broadcast เนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นกันมาอย่างไงนะครับผมจุดเริ่มต้นของตัวระบบการส่งข้อความแบบ Cell Broadcast เนี่ยมันเริ่มต้นในปี 1997 เลยนะครับผมในยุค มือถือเครื่องโตๆใหญ่ๆเลยนะครับผมดังนั้นก็เริ่มมีการทดสอบในการใช้งานในกรุงปารีสนะประเทศฝรั่งเศสนะครับผมแล้วก็มีการพัฒนามา เรื่อยๆนะครับผมก็ในมีการใช้งานในหลายๆประเทศนะครับโดยในช่วงเวลานั้นเนี่ยคือก็มือถือก็น่าจะเป็นยุคโนเกียยุคอะไรนั้นก็นำระบบนี้ไปใช้กับงานทางด้านแบบส่งข้อความแบบการแจ้งเตือนฉุกเฉินนิดๆหน่อยๆนะหรือการแสดงพยากรณ์อากาศนะข่าวสารในพื้นที่แถวนั้นแล้วก็จุดที่ คิดว่าน่าจะเคยเห็นในมือถือโนเกียหรือมือถือยี่ห้ออื่นมาบ้างในบ้านเราก็คือการที่ตัวโทรศัพท์เราเนี่ยสามารถที่จะระบุได้ว่าตอนนี้เรากำลังใช้ ช่องสัญญาณที่เสาสัญญาณอยู่ตรงไหนนะครับผมโดยจะขึ้นเป็นรหัสเป็นชื่อเมืองเป็นชื่อเสาที่ตัวผู้ให้บริการเขาตั้งเอาไว้นะครับผมอันนี้ก็ตัวอย่างก็จะเป็นเครื่องโนเกียนะครับผมก็ตรงนี้ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของชื่อ Operator หรือชื่อผู้ให้บริการเครือข่ายมือถือนะครับผมแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นชื่อรหัสของตัวเสาส่งสัญญาณนะครับผมในตัวของที่ตัวโทรศัพท์เราไปเชื่อมต่อเอาไว้นะครับมันก็จะเป็นชื่อมาเลยในเมืองไทยเนี่ยก็จะมีหลายเครือข่ายนะครับที่รองรับในลักษณะแบบนี้นะครับก็จะเป็นโชว์ชื่อเสามันมาเป็นชื่อจังหวัดตำบลหรือชื่อสถานที่ที่เสาไปอยู่นะครับผมก็ถ้าเป็นคนในพื้นที่เขาจะรู้นะครับผมว่า ไอชื่อแล้วเนี่ยคือมันเป็นชื่อของอะไรอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าใครทันมือถือยุคโนเกียที่เป็นจอขาวดำก็น่าจะ คุ้นเคยกับลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งไอลักษณะแบบนี้นะครับก็ใช้เทคนิคในส่วนของการส่งข้อความแบบ Cell Broadcast เหมือนกันนะครับผ่านช่องสัญญาณหมายเลข50ด้วยนะครับผมก็ในปัจจุบันเนี้ยก็ในบาง เครือข่ายก็มีการใช้งานอยู่แต่ก็บางที่เขาก็ยกเลิกไปแล้วนะก็ไปส่งในช่องอื่นหรือไม่ส่งไอชื่อไอเครือข่ายตัวนี้ไปแล้วนะครับในระบบการส่งข้อความแบบ Cell Broadcast เนี่ยจะไม่ได้ส่งแบบมาเป็นรูปแบบของคลื่นมือถืออิสระเหมือนกันกับระบบการแจ้งเตือนแบบอื่นๆนะครับผมก็ Cell Broadcast เนี่ยก็ยังคงต้องเชื่อมต่อกับระบบเครือข่ายของโทรศัพท์มือถือที่เป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับผมโดยการเชื่อมต่อและส่งข้อความของ Cell Broadcast เนี่ยมันจะ ต้องส่งผ่านตัวอุปกรณ์นะซึ่งจะขึ้นอยู่กับเครือข่ายที่เราใช้งานอยู่ด้วยนะครับผมก็จะมีตั้งแต่ 2G ถึง 5G เลยนะครับผมก็ตัว Cell Broadcast จะเชื่อมต่อกับส่งข้อความผ่านเครือข่ายผ่านระบบนะดังต่อไปนี้นะครับผมก็ 2G ก็เชื่อมต่อผ่าน ตัวส่งสัญญาณ Cell Site นะครับหรือ BSC นะครับผมถ้า 3G ก็เชื่อมต่อผ่าน RNC นะครับผม 4G ก็ 3G กับ 4G เนี่ยถึงแม้ชื่อจะไม่เหมือนกันแต่ตำแหน่งการทำงานมันจะคล้ายๆกันนะส่วน 5G ก็จะเชื่อมต่อผ่านตัว Core Access ก็คือเป็นส่วนที่เป็นส่วนหลักของตัว เครือข่ายเลยแล้วก็มีตัวระบบ AMF นะอันนี้คุณผู้ชมที่สนใจที่จะ ดูข้อมูลเชิงลึกของพวกชื่อเหล่านี้นะครับผมก็ไปศึกษาเพิ่มเติมมาแล้วกันนะเพราะผมก็ไม่ขอลงรายละเอียดไปมากกว่านี้นะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นข้อมูลทางเทคนิคที่จะเข้าใจยากนะครับผมก็อันนี้เราเล่าให้คร่าวๆให้ดูว่าถ้าเป็นระบบในแต่ละแบบเนี่ยเขาเชื่อมต่อกันผ่านอะไรนะเขาเข้าถึงในส่วนตรงไหนในการส่งข้อมูลข้อความในแบบ Cell Broadcast นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพแผนผังของตัวโครงข่ายตัว 4G นะครับผมก็ตัว Cell Broadcast เนี่ยมันก็จะส่งผ่านตัวนี้นะครับ MME ตัวนี้ก่อนที่จะส่งไปที่ cell site หรือตัวเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์แล้วก็มาส่งที่มือถือเรานะครับผมในส่วนอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของพวก วงจรเกี่ยวกับพวกการใช้อินเทอร์เน็ตแล้วก็วงจรสลับ ในการโทรอะไรพวกนี้ซึ่งเราก็รู้กันนะครับว่าเครือข่ายโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันไม่ได้มีแค่อินเทอร์เน็ตเพียงอย่างเดียวนะมันก็จะมีในเรื่องของการโทรด้วยเสียงที่เป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะผมก็จะมีวงจรในการใช้งานในส่วนตรงนี้อยู่นะก็อันนี้ก็เป็นผังให้ดูแล้วก็คร่าวๆแล้วกันนะครับก็ให้รู้ว่า Cell Broadcast เนี่ยเราส่งผ่านตัวเครื่องวงจรที่เป็น MME ตัวนี้นะครับผมแทนนะครับผมซึ่งเขาไม่ได้ส่งผ่านในเรื่องของตัวระบบโทรศัพท์หรืออินเทอร์เน็ตเข้ามานะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของพื้นฐานของตัวการส่งข้อความแบบ Cell Broadcast นะครับผมต่อมานะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นระบบการแจ้งเตือนในสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับผมก็แล้วก็ได้รู้กันนะครับตามข่าวก็คือเขาจะเอาระบบ Cell Broadcast มาเป็นระบบในการส่งข้อความแบบแจ้งเตือนในสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับผมก็ในเบื้องต้นเนี่ยคือจากเนื้อหาที่เล่าผ่านมาเนี่ยตัว Cell Broadcast เนี่ยมันไม่ได้เป็นมาตรฐานในการส่งข้อความแจ้งเตือนในลักษณะทางด้านสถานการณ์ฉุกเฉินโดยเฉพาะนะครับผมก็คือแบบส่งข้อความอะไรก็ได้ครับเป็นพยากรณ์อากาศเป็นส่งแบบขายของหรืออะไรก็ได้เนี่ยซึ่งพื้นฐานเขาเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับผมแต่ว่าในการใช้งาน ในรูปแบบของโครงสร้างของการส่งข้อความแบบ Cell Broadcast เนี่ยมันเอื้อต่อการใช้งานในลักษณะการแจ้งเตือนในสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับผมก็ ตัว Cell Broadcast เนี่ยมันมีความสามารถดังต่อไปนี้นะครับที่มันทำให้เรารู้ได้ว่าเนี่ยมันทำมาเพื่อการใช้งานในสถานการณ์ฉุกเฉินจริงๆนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วคนที่ร่างมาตรฐานตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาก็แค่แบบอยากจะส่งข้อความจากเครื่องนึงไปยังหลายๆเครื่องในการรับส่งข้อมูลเพียงแค่ครั้งเดียวอะไรเงี้ยแค่นั้นเองนะครับผมโอเคแล้วก็ คุณสมบัติของ Cell Broadcast เนี่ยมันเอื้อต่อการแจ้งเตือนอย่างไรบ้างแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันก็คืออย่างแรกก็คือตัว Cell Broadcast เนี่ยสามารถส่งไปหาเครื่องมือถือได้หลายล้านเครื่องในเวลาไม่กี่วินาทีนะครับก็คืออาจจะแจ้งเตือนทั้งประเทศก็ยังได้นะครับหรือจะแจ้งเตือนในบางกลุ่มหรือใน จุดที่มีคนเยอะๆเนี่ยก็สามารถส่งข้อความไปยังทุกๆเครื่องได้นะภายในเวลาอันสั้นนะครับผมซึ่งต่างจาก SMS ซึ่งก็ต้องแบบทยอยส่งไปทีละเครื่องนะครับก็กินเวลาเยอะอยู่พอสมควรแล้วคุณสมบัติต่อไปก็คือตัวการส่งข้อความแบบ Cell Broadcast เนี่ยตัวระบบของตัวมือถือเองเนี่ยระบบแจ้งเตือนที่เป็นเสียงแล้วก็สั่นที่แยกเป็นอิสระจากตัวระบบการแจ้งเตือนที่มาจากของระบบปฏิบัติการนะครับผมก็ในส่วนนี้ก็หมายความว่า ต่อให้เราตั้งค่าโทรศัพท์มือถือให้ปิดการแจ้งเตือนหรือจะเป็นปิดเสียงปิดสั่นอะไรก็ตามนะครับผมถ้ามีข้อความที่เป็น Cell Broadcast ส่งเข้ามาปุ๊บเนี่ยตัวโทรศัพท์ของเราก็ยังคงมีเสียงดังแล้วก็มีแจ้งเตือนที่เป็นสั่นขึ้นมาอยู่ดีนะครับผมให้เราได้ยินได้อย่างชัดเจนนะครับผมก็ไอ้คุณสมบัตินี้คือมันทำมาให้เป็นแบบแจ้งเตือนแบบฉุกเฉินก็ส่งเสียงมาดังๆเพื่อให้ได้ยินอย่างทั่วถึงนะครับผมก็เขาก็เลยออกแบบให้มีการแจ้งเตือนแยกเป็นอิสระออกจากระบบการแจ้งเตือนของตัวระบบปฏิบัติการของตัวมือถือเองนะครับผมต่อมานะครับผมก็มีเพียงผู้ที่ได้รับอนุญาตเท่านั้นนะครับที่จะสามารถส่งข้อความในรูปแบบของ Cell Broadcast ได้นะครับผมก็ไม่ ก็อย่างที่เล่าไปก่อนหน้านี้ก็คือต้องส่งผ่านวงจรพิเศษของตัวโครงข่ายของมือถือนะครับผมก็ซึ่งไม่ใช่เราหรือเป็นคนใดคนหนึ่งที่สามารถส่งได้นะครับก็จะเป็นกลุ่มคนที่อนุญาตเป็นพิเศษนะครับที่สามารถที่จะส่งข้อความลักษณะแบบนี้ได้ซึ่งก็ น่าจะอนุญาตให้แค่กลุ่มหน่วยงานภาครัฐที่เป็นมีหน้าที่ในการแจ้งเตือนเกี่ยวกับภัยพิบัติหรือเป็นพวกก่อการร้ายโดยเฉพาะนะครับหรือจะเป็น คนที่ทำงานร่วมกันกับพวกผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถืออะไรพวกนั้นนะที่สามารถที่จะเปิดให้ส่งข้อความในลักษณะแบบนี้ได้นะครับต่อมานะครับผมก็ปัจจุบันนี้มือถือแทบทุกเครื่องที่มีขายอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับรองรับระบบการรับส่งข้อความแบบ Cell Broadcast กันหมดแล้วนะครับผมก็ทุกวันนี้เนี่ยก็คือถ้าเครื่องไหนที่ไม่รองรับตัวนี้น่าจะเป็นแบบเครื่องรุ่นเก่าแบบปุ่มกดหรืออะไรโบราณอะไรนี้แล้วนะครับผมก็ทุกวันนี้ก็คือรองรับหมดแล้วนะครับนอกจากจะใช้เครือข่ายที่แปลกประหลาดไปชาวบ้านชาวช่องเขาอะไรอย่างนี้ก็อันนั้นก็จะเป็นอีกเรื่องนึงต่อมานะครับผมก็ตัว Cell Broadcast เนี่ยมันส่งข้อความได้ยาวกว่าตัว SMS นะครับผมซึ่งความยาวของตัว Cell Broadcast เนี่ยมันส่งได้ 1,395 ตัวอักษรนะครับผมยกเว้นกลุ่มพวกตัวอักษรพวกภาษาจีนพวกภาษาอื่นๆที่ต้องใช้อักขระพิเศษอะไรพวกนั้นนะจะต้องซึ่งจะส่งได้น้อยกว่าเราประมาณครึ่งหนึ่งได้นะครับผมถึงแม้ว่าจะส่ง ในตัวอักษรที่เป็นพิเศษในรหัสตัวนี้แล้วก็ตามนะซึ่งก็ยัง ส่งได้มากกว่า SMS อยู่ดีนะครับผมเพราะ SMS ส่งได้แค่160ตัวอักษรเท่านั้นนะครับแล้วก็ตัว Cell Broadcast เนี่ยรองรับการส่งข้อความหลายภาษานะครับผมซึ่งรวมภาษาไทยด้วยนะครับแล้วก็ในหนึ่งข้อความก็สามารถส่งได้หลายภาษาด้วยเช่นเดียวกันนะครับเราก็สามารถแนบลิงก์ URL ได้นะครับในกรณีที่แบบ ส่งข้อความ 1,300 ตัวอักษรแล้วแสดงไม่หมดนี้ก็ใส่ URL ไปเช็คได้อะไรได้นะครับเราก็สามารถที่จะส่งโดยระบุพื้นที่ก็ได้นะครับผมเพราะมันส่งผ่านตัววงจร cell site นะครับผมมันก็สามารถที่จะส่งข้อความโดยเฉพาะตัวส่งสัญญาณ cell site อันเดียวก็ได้หรือจะส่งแบบหลายที่ก็ได้สามารถกำหนดได้หมดเลยนะครับเราก็ถ้าเราส่งไปแล้วปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าเฮ้ยมันมีการเปลี่ยนแปลงหรือมีปรับปรุงอะไรเพิ่มเติมเนี่ยมันสามารถที่จะส่งข้อความซ้ำไปเพื่อไปอัปเดตหรือไปปรับปรุงในกรณีที่มีสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงได้ด้วยนะครับสมมุติแบบมีพายุเข้าเงี้ยปรากฏว่าพายุเปลี่ยนทิศไปแล้วเงี้ยก็ส่งข้อความอัปเดตไปนะครับผมแล้วก็ Cell Broadcast เนี่ยสามารถส่งได้นะครับผมถึงแม้ว่ามือถือจะเป็นโรมมิ่งอยู่นะผมก็คนที่ เป็นชาวต่างชาติหรืออะไรพวกนี้ที่ เข้ามาในประเทศแล้วก็ เปิดตัวโรมมิ่งคลื่นมือถือเอาไว้นะครับผมก็สามารถที่จะรับตัว Cell Broadcast ได้เช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็ตัว Cell Broadcast เนี่ยส่งแยกออกมาจากระบบตัวโครงข่ายโทรศัพท์มือถือแบบพื้นฐานนะครับผมมันเลยทำให้ส่งข้อความได้ถึงแม้ว่าจะมีการใช้งานเครือข่ายโทรศัพท์มือถืออย่างหนาแน่นนะครับก็คือแบบ ตอนนั้นคือเน็ต 5G 4G ล่มไปแล้วนะครับแต่ว่า Cell Broadcast ก็ยังส่งได้อยู่นะครับผมแล้วก็ตัวส่งข้อความแบบ Cell Broadcast ก็จะไม่มีการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลแล้วก็ไม่มีการจำกัดการเข้าถึงนะครับต่อให้ซิมล็อกหรือแบบใช้มือถือที่ล็อกซิมเอาไว้หรืออะไรเงี้ยก็รับได้หมดนะครับผมไม่มีการจำกัดแล้วก็โทรศัพท์มือถือที่เราใช้กันอยู่เนี่ยก็มีการเปิดรับข้อความในรูปแบบของ Cell Broadcast ไว้เป็นค่าเริ่มต้นนะครับซึ่งเปิดไปแล้วปุ๊บเนี่ยก็ไม่ส่งผลต่ออายุการใช้งานของแบตเตอรี่นะครับผมก็มันก็ไม่ได้กินแบตเตอรี่เพิ่มเติมขึ้นมาแต่อย่างใดนะครับผมก็สามารถที่จะเปิดได้ตลอดเวลานะครับผมก็อันนี้ก็เป็นคุณสมบัติพื้นฐานของตัวการส่งข้อความแบบ Cell Broadcast นะครับที่ คุณสมบัติเหล่านี้เนี่ยก็เป็นคุณสมบัติที่เอื้อต่อระบบการแจ้งเตือนแบบสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับผมอันนี้ครับก็จะเป็นตัวอย่างของตัวระบบการแจ้งเตือนฉุกเฉินนะครับที่ส่งผ่านระบบ Cell Broadcast เข้ามานะครับผมก็จะแจ้งเตือนในรูปแบบนี้นะครับผมในกรณีที่ใช้มือถือที่เป็นตระกูล Android นะครับผมแล้วก็ iOS มันก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับผมก็ซึ่งนอกจากจะขึ้นไอตัวของข้อความมาแล้วปุ๊บเนี่ยมันยังมีเสียงดังแล้วก็มีสั่นด้วยนะครับก็ขึ้นอยู่ว่าคุณไปตั้งค่า ในส่วนนี้ไว้อย่างไรนะครับแล้วก็ในเรื่องของการแจ้งเตือนฉุกเฉินของตัว Cell Broadcast เนี่ยเขาก็มีแยกหมวดหมู่ให้ด้วยนะครับผมในกรณีที่ เราอยากจะรับการแจ้งเตือนในบางประเภทอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะทำได้นะครับในมือถือบางรุ่นนะครับผมก็มันก็จะมีแบ่งเป็น4หมวดนะครับผมก็หมวดแรกก็จะเป็นหมวดภัยคุกคามระดับสูงสุดนะครับผมแล้วก็หมวดภัยคุกคามร้ายแรงนะครับผมก็อันนี้เนี่ย ก็จะเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับพวกสถานการณ์ฉุกเฉินอะไรต่างๆเนี่ยเขาต้องเป็นคนแยกประเภทว่า ภัยคุกคามแบบไหนที่อยู่ในระดับสูงสุดภัยคุกคามแบบไหนอยู่ในระดับที่ร้ายแรงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวก มีน้ำท่วมนะครับดินถล่มแผ่นดินไหวหรือจะเป็นพวกก่อการร้ายหรือจะเป็นภัยอื่นๆนะครับที่เป็นลักษณะเป็นภัยคุกคามนะครับผมก็จะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาเป็นคนแยกแยะในส่วนตรงนี้ให้นะครับผมต่อมาก็จะเป็นการแจ้งเตือน Amber นะครับผมก็การแจ้งเตือนนี้นะเป็นการแจ้งเตือนเกี่ยวกับพวกการลักพาตัวเด็กนะครับผมก็ในต่างประเทศเนี่ยก็จะมีแจ้งเตือนในกรณีที่แบบเด็กถูกลักพาตัวอะไรอย่างเงี้ยก็ส่งข้อความเป็น Amber Alert ไปยังในพื้นที่นะครับที่ได้รับ การแจ้งความเข้ามาว่าเฮ้ยมีการลักพาตัวอย่างเงี้ยก็ให้คนในแถวนั้นเป็นหูเป็นตาอะไรอย่างงี้นะครับผมก็เป็นระบบที่ดีนะครับผมแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นระบบในส่วนของการทดสอบนะครับผมก็จะส่งเทสเข้ามานะครับในกรณีที่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับระบบนี้เขาส่งข้อความทดสอบมาเงี้ยก็ เขาก็ส่งมานะครับผมก็เราสามารถที่จะปิดในส่วนของการทดสอบได้อะไรได้นะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของประเภทของการแจ้งเตือนในสถานการณ์ฉุกเฉินนะที่ตัวระบบของโทรศัพท์มือถือที่เรามีอยู่นะครับแล้วก็สามารถที่จะไปตั้งค่าได้นะครับโอเคนะครับผมก็สำหรับในเนื้อหาของตัวการส่งข้อความแบบ Cell Broadcast เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับผมโดยเนื้อหาของเราเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการ เราในส่วนของพื้นฐานของตัวข้อความแบบ Cell Broadcast เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมมีความเป็นมาอย่างไรแล้วก็ คุณสมบัติของตัว Cell Broadcast ที่ นำมาปรับใช้ให้เข้ากับ การแจ้งเตือนในสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับผมก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับที่หน่วยงานรัฐบาลในประเทศไทยนะครับก็ได้มองเห็นแล้วก็จะนำระบบตัวนี้เนี่ยมาใช้งานอย่างจริงจังภายในเวลาไม่นานนี้นะครับผมก็เป็นอะไรที่ดีแล้วก็เราจะได้มีระบบในการแจ้งเตือนภัยพิบัติต่างๆนะครับก็ได้ง่ายแล้วก็สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับผมโอเคนะครับผมก็สำหรับในรายการ Country Show นะครับก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมเข้ากดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องกันด้วยครับแล้วพบกันใหม่ครับในคราวหน้าครับสวัสดีครับ